Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Project BloodStrike หรือว่าเกม BloodStrike กันอีกแล้วนะครับ ในเซิร์ฟของเจ้าตัวเซิร์ฟบราซิลนะคนดูนะแล้วผมจะทิ้งลิงก์โค้ดสำหรับการ เข้าเล่นมาไว้ให้นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ในส่วนของวิธีการลงด้วยนะแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคุณดูเนาะโกโดดโกตรึงคนดูมาว่ะมาว่ะ easy very easy bro มาว่ะมาว่ะโดดลงมาแล้วนะฮะคนดูนะ ยังรอยังตรึงเอ้ยเพื่อนเรามันลงไปไหนวันนี้ very good very good โอ้กว่าจะถึงเนาะ มาแล้วว่ามาแล้วว่าโคตรึง ลงเลยเด็ครับ สวยเฮ้ยมันยิงใครวะ ตาย โคตรึงอ่ะพี่โคแม่งติ๊กจัดๆเลย ตุย มาว่ามาว่าเฮ้ยเมื่อกี้นี้ผมเห็นเหมือนเห็นปืนคนดูของดีนะนี่ โอเค ขึ้นไปเก็บด้านบนก่อนคนดู นี่อันนี้มันของดีนี่มาคนดู โอ้โหแม็กนัมซะด้วยนะประเด็นเนี่ย เฮ้ยปืนอะไรวะนี่ UB เฮ้ยปืนระยะใกล้เหรอ เอ้ากดผิดอีก โอเคเอานี่แหละนี่เปลี่ยนอ้าว
Weapon here.
ไปไปไป โคตรหล่อโคตรตรึง เปิดหน่อยละกันเฮ้ย เปลี่ยนอีกครับคนดูเจอของดี
Weapon here.
โอเค very good ไปเลยเพื่อน ยิงโคตรโหดอะบอกเลยนะคนดูนะดูดิ เฮ้ยมี airdrop ตรงนู้น ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไปไปไปเพื่อน โอ้ของดีของดีนี่ นี่เปลี่ยนเลยดิครับ confirm ก่อน เย้ โคตรหล่อโคตรเท่คนดูแป๊บนึงนะ พกนี่ผมเปลี่ยนเป็นนี้ดีกว่าว่ะ นี่มันดูมันเท่กว่านะคนดูนะ very nice ถ่ายรูปแป๊บ ยังรอยังตรึงไปลุย เอาว่ะเอาว่ะถึงจะจัดมันเหมือนในนั่นเลยว่ะอะไรนะในอเมริกานะคุณดูไอ้ตรงเนี้ย คุ้นๆนะ เอ้ยลองยิงเฉยๆ test ลองยิงดู snipe ไหมเฮ้ยมี snipe ด้วยนี่ว่า โอเคนี่ผมได้ skin ปืนมานะคนดูนะ โคตรแหลมมาบอกเลย เฮ้ยโดนยิงมาโถเอ้ยโดนจากไหนวะ โอ้ตาย สวยสวยสวยเพื่อนเรามันยิงดาวพอดีมึง ยิงดาวพอดียิงดาวพอดี อยู่ยาก่อนเลยครับคนดูนะ ตาย มาว่ะมาว่ะ ผมปัก skill ลงก่อน มีตัวหนึ่งตรงนู้น ยิงอยู่ยิงอยู่เพื่อน สวยดาวดาวดาว ตัวตึงตัวตึง มีกันนี่มีกันนี่คนดู โอ้โคตรนัวตรงนี้ ดาวดาวดาว สวยสวยทำดีเพื่อน มาว่ะมาว่ะ เย้ ตึงจัดจัดตึงจัดจัดเฮ้ย เพื่อนเราอยู่นั่นฮะวิ่งเข้าไปเสริมก่อน สวยสวยเพื่อนทำดีเพื่อน ไปว่ะไปว่ะ เฮ้ยตรงนี้หนัวจัดจัดเลยนะคุณดู รู้สึกว่าเราจะเก็บของมาก่อนเดี๋ยวผมใช้ skill ก่อนนะครับเกมนี้มันมี skill ให้ใช้ด้วยนะคุณดูนะ ตั้งก่อนดิ หาสัญญาณก่อนสัญญาณศัตรูนะฮะคุณดูนะ เย้โอ้ไม่มีแถวนี้ โอ้กระสุนไรเฟิลสวยอิ่มบอกเลยอิ่ม ไปไหนกันหมด เพื่อเรายังคงวนอยู่แถวนี้อยู่ <laughs> ว่าแต่เฮก ไปที่อื่นบ้างเถอะจริงๆ เอ้ยเอ้ยมันฝนจะมานะนี่ ไปก่อนฮะผมไปหาสำรวจก่อนเด้อ สำหรับใครที่อยากโหลดเกมนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลย Android นะฮะท่านผู้ชมนะผมทำลงไว้แล้วนะครับวิธีการโหลดอะไรพวกนี้นะฮะง่ายๆนะครับ ไปเลยจ้า <coughs> ถึงจะจัดช่วงนี้ ผมเป็นหวัดนะครับคอเลยแบบว่ามันไม่ค่อยนั่นนะ ยังไงก็ขออภัยด้วย บูทขึ้นไปก่อนครับ เก็บของกันดิ เพื่อนเรายิงอยู่นู่นเลยเราเดินมาทำไมตรงนี้นี่ฮะ นั่นไงนั่นไง หนีปืนแดงโคตรโหดอะคนดูผมบอกเลยระยะไกลนี่ โคตรชิว โอ้พวกนี้แม่งยิงไม่โดนนะ โอ้ พกแม่งอย่างกังคนดูนะบอกเลย ไปไปไปเพื่อน วงบีบแล้วนะครับ สวยมันตายแล้ว easy เก็บของเก็บของสวยอิ่มมาบอกเลยอิ่มหนำสำราญ ตึงจัดจัดตึงจัดจัด เดินดูก่อนนะแถวนี้ ไปลุย ต้องเข้าวงนะนี่คนดู เย่เย่เย่บอย เฮ้ยมีกล่องอะไรตรงนี้ด้วยนะคนดูผมแวะดูก่อนกล่องทอง ของดีตัวนี้ ระเบิดครับสวย ไปฮะ เพื่อนเรามันมาร์กแล้วนะอยู่นู้น
Head to the target. Head to the target.
ลำยาก่อนแบบนิดนึงคนดู
Using a bandage.
ที่จริงเกมนี้มันอันนี้ได้นะคนดูยิ่งเวลาเรายิงมันก็จะเพิ่มไอ้อะไรนะไอ้เลเวลนะครับเลเวลนี่อยู่ตรงด้านล่างตรงกลางนะเห็นไหมผมเลเวล3อยู่นะครับ ยิ่งเวลเยอะมันก็จะมีแบบว่าในสูตรในส่วนร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ของเจ้าตัวอะไรนะ เกราะเนี่ยจะเพิ่มเยอะขึ้นนะเฮ้ยเพื่อนเรายิงอยู่ตรงนี้ เพื่อนเราแม่งเลเวลตันกันหมดแล้วคนดูไฟขึ้นตัวหมดแล้วตอนนี้ เอ้ยจะไม่แบ่งใครยิงเลยเหรอพี่ หิวของกันจะจัดเลย ไปไปไปเพื่อน ตามเพื่อนไปก่อนนะครับช่วงแรก เดี๋ยวได้ยิงเองแหละ ที่จริงเกมนี้มันไม่ได้มีแค่โหมด Battle Royale นะมันมีโหมดอื่นเลยโอ้ยนี่มีคาตานะด้วย อย่างเท่อย่างเท่ เฮ้ยเพื่อนเรายิงละ เข้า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  สวย เน้นเก็บมดไม่สนใจใคร สูไรเฟิลเรียบร้อยฮะโอ้โหโคตรอิ่มมาบอกเลยอิ่มจัดจัด เยี่ยมาตรงไหนต่อฮะ อุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง สวยดาวดาวดาวตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง เอาดิเอาดิสวย ผมปักอันนี้ก่อนปัก energy ให้หลัง ไป very good very ตึง ไหวโอ้โคตรเดือดคนดู ซ้ำก่อน ต้องซ้ำแล้วนะคนดูเดี๋ยวมันชุบตัวเองมานะฮะ กระสุนหน่อยดิสวยเพื่อนได้เงินด้วยอุ้ยสไนแดงสไนแดงว่ะ เก็บก่อนดิ เย้โหสไนแดงด้วย โดนแน่ <laughs> สไนอยู่ในมือพี่ถ้ากับก๊อต
Using a bandage.
ไหนไหนมองหาก่อนนะว่าตี้โคตรเถื่อนนะตี้เราอ่ะอันนี้ผมมาลงแรงนะนี่คนดูไม่ได้เล่นแบบเจอแต่กระบอสอย่างเดียวแล้วเจอคนด้วยนะครับ เหมือนเล่นจะตัว Apex Legends บวกกับWarzone Mobile นะฮะคนดูนะ ขึ้นที่สูงก่อน อย่างรออย่างรออย่างตรึง เห็นก่อนครับ ขอมันในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม ไปจ้า เฮ้ยของดีนั่นน่ะแต่ไม่เก็บดอก <laughs> ของมันเยอะละโหลดศูนย์ก่อนนะครับ อันนี้แม่งเอาสไนแดงมาแจกเลยว่ะโอ้ตึงจัดเลยนะเนี่ยปืนนี้บอกเลยสไนแดงนี่ยิงอาจจะนัดเดียวตายแต่ผมว่าไม่น่าตายนะครับเพราะว่าเกาะมัน ถ้าเป็นเกาะม่วงแบบนี้เวลตันแล้วมันยิงไม่ตายหรอกคนดู นี่ดิอุ้ยตายเลยหรออุ้ยนัดเดียวตายเลย โอ้โหพี่ประเมินอิงต่ำไปว่า sniper boy เอาว่าโอ้ snipe ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ข้าประเมินอิงต่ำไป มาว่ะมาว่ะเพื่อนเราอยู่ไหนวะจุดนู้น ตามมันไปก่อนนะฮะ นี่เพื่อนเรากำลังยิงอยู่เลยนะครับ อุ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆต้นไม้มันบัง สวย เรายิงไปแล้วคนดู
Taking hits!
นี่ล่วง
Spotted.
นัดเดียวล่วงคนดู
Wicked sick! Head to the target. Enemy spotted.
สวย สวย
Kill. Godlike.
โอ้โคตรแรงอะคนดูสไนม่วง ตายยังวะมุมนู้น
Spotted.
มาดิ ตาย
Squad wiped out.
โคตรตึงโคตรตึงคนดู ตึงจัดๆเลยอะพี่
Satellite scan in progress.
สแกนก่อนครับแถวนี้ เอาชนะแล้ว <laughs> เกินปุยนะ easy เกิน yeah โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Project BloodStrike นะท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะคุณหนุ่มเนาะสนุกนะครับเกมนี้นะไปโหลดกันมาเล่นกันได้เด้อสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10%ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย